เรามาลองเปิดหีบนักผจญภัย ลองดูกันว่าในหีบนี้มีอะไรบ้าง สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Ragnarok M Classic สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับสำหรับหีบผจญภัย เขาก็จะมีตั้งแต่หีบเริ่มต้น หีบเลื่อนขั้น หีบ elite และก็จะมีหีบรูปทรงคล้ายๆแบบนี้นะครับ เป็นหีบระดับสูง ซึ่งในหีบพวกนี้ต้องบอกเลยว่า เขามีของรางวัลที่ดีมากๆ อย่างเช่นถ้าเป็นหีบผจญภัย มีโอกาสที่เราจะได้กล่องหีบระดับสูง และเปิดก็มีลุ้นทั้ง Zeny ลุ้นพวกการ์ด บางคนนี่ได้การ์ดบัว 2 ใบ จากในหีบพวกนี้ก็มีเหมือนกัน หรือบางทีเราได้วัตถุดิบพวกบอสไอเทมบอสจากหีบธรรมดาก็ได้ แต่โดยหลักๆแล้วเราอาจจะได้พวกขยะ ซึ่งจะมีราคาไม่ได้สูงมาก และสำหรับหีบพวกนี้เราสามารถหาได้ง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นจาก quest ประจำวัน เพียงแค่เราตี monster ใช้ stamina ถึงที่เขากำหนดก็จะได้รับมา ซึ่งหีบระดับ elite จะสุ่มได้รับนะครับ จะไม่ได้รับแบบแน่นอน แต่เราสามารถหาได้ง่ายหน่อยจากคำถาม หลังจากที่เราบรรลุเป้าหมายพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้รับมา แต่เงื่อนไขบางเงื่อนไขก็อาจจะยากหน่อย อย่างเลเวล100เนี่ยได้ถึง 15 กอง หรือเป้าหมายต่อไปก็จะได้รับอีก โดยรวมแล้วเยอะนะครับ เนี่ยสามารถมาทำ quest ภารกิจพวกนี้ได้ หลังจากที่เราสำเร็จเงื่อนไข จากนั้นเดี๋ยวเรามาลองลุ้นดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวผมจะเปิดหีบ elite ก่อนจัดไปสัก 4 หีบนะครับ นี่เลย 4 หีบอันนี้ผมได้เป็น Valkyrie Gift นะครับ ซึ่งจะเพิ่มคะแนนกิลให้ถึงอันละ 500 ได้มา 2 อัน มี Oracle Dust มี Nova Card มีเขาด้วยนะ อันละ 40,000 นะครับ ถือว่าค่อนข้างเกลือนะ เอาจริงแล้วมันมีลุ้นได้หลายอย่างมากกว่านี้มากๆ รอบนี้ได้เหรียญแมว 5 นะครับ อันนี้ก็เกลือ คราวนี้เดี๋ยวเราจะกดแบบ 3 หีบ อุ้ย นี่อัลบั้มการ์ดมาถึง 4 อันนี้ของดีนะครับ อย่างน้อยก็ถ้าตีมไปละ 2-3 แสนก็ได้ละหลัก M แล้วก็จะมีได้มิทิวนะครับ มาอีก 20 ก้อน ตีเป็นเงินก็อยู่ที่ 500,000เนาะ เราก็จะเปิดอีก 3 หีบจัดไป รอบนี้ได้เฟืองกิวนะครับ มีขวานอันนี้น่าจะ 2-3 ล้านหรือเปล่า 2 ล้านนะครับ ราคาณปัจจุบัน อีกอันต้องไปแปรรูปก่อนสำหรับเม็ดม่วง อ่ะ มาเปิดอีก 3 กล่องสุดท้าย จัดไป รอบนี้ได้เป็น Valkyrie Gift ได้มาแค่อันเดียวนะครับ มีหนูน้อยหมวกแดง ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 500,000 แต่ก่อนเป็นล้านเลยนะ ราคาตกเยอะนะครับ ได้มา 3 อัน อันนี้ก็ล้านห้าแล้วก็นี่เสื้อโฮลี่นะครับ ราคาถูกแล้วนะครับณตอนนี้อยู่ที่ 700,000 เท่านั้น ก็มาลุ้นตรงนี้กันดีกว่านะครับสำหรับอัลบั้มการ์ดลึกลับจัดไป 4 ใบเลย เปิดไปครับ อันแรกมาก็เกลือซะแล้วนะครับทิปบักการ์ด อันนี้ผมซื้อใส่สมุดไปแล้วมั้งหรือได้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ไปต่อนะครับ โอ้โห Whipper Card ได้รับความเสียหายโกดเพิ่มขึ้น แต่จะบวกค่าฟรีให้ถึง 20 การ์ดวัว การ์ดกบนะครับ การ์ดเกลือ อีกใบหนึ่งนี่อัลบั้ม4จริง ๆ หรือเปล่าเนี่ย ได้โคตรเกลือเลยครับ สีฟ้าอันหนึ่ง อันอื่นราคาถูกแบบมากๆ Whipper ยังไม่มีกันเดี๋ยวเราใส่ก่อน ราคาอยู่ที่ 700,000 เท่านั้น แล้วก็กินตรงนี้ครับ Valkyrie Gift นะครับ ได้แต้มมานิดหน่อย แต่ก็ตีว่าได้เงินอยู่มั้ง ถ้าใครเลเวล100อาจจะดวงดีมากกว่านี้ มาเดี๋ยวเรามาเปิดสุ่มกันอีกหนึ่งตัวนะครับกองเงินมีแค่1จัดไปครับถึงโอ้ได้ของแพงมาอยู่ 900,000 นะอันเนี้ยแล้วก็มากองหีบเลื่อนขั้นนักผจญภัยนะครับมีของดีอยู่เหมือนกันนะแต่แค่เปอร์เซ็นต์มันจะน้อยแบบมากๆเอาจริงพวกนี้ก็จะเหมือนโอบูบ็อกนะครับลุ้นทั้งอุปกรณ์สวมใส่ขยะนู่นนี่นั่นหลายอย่างเลยนะครับเปิดไป5ได้เป็นพวกอีรูเด็กที่ทำออฟแล้วก็อื่นๆนะครับเดี๋ยวเราจัดแบบ10กล่องเลยละกันจัดไปอีเดนคอย200นะครับน้ำผึ้งมาเล็กน้อยก็เกลืออยู่ดีนะครับจัดไปอีก15กล่องบึ้ม Valkyrie Gift นะครับมา 2 ด้วยกันมี Ice Powder นะครับแล้วก็นอกนั้นจะเป็นขยะมาหีบเริ่มต้นนักผจญภัยดีกว่าอันเนี้ยเปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยลงไปอีกแต่ก็จะมีรุ้นของแพงอยู่เหมือนกันนะเงินก็ได้นะครับถ้าได้นะครับเห็นบางคนได้ไป15ล้านบางคนได้เยอะกว่านั้นก็มีเหมือนกันต้องลองไปดูในกลุ่มเปิดไป50กล่อง Eden Coin มา260แล้วก็วิงนะครับไม้ขยะโอ้โห แล้วคราวนี้เราจะจัดหมดเลยแล้วกันนะครับเต็ม max เต็มหน่วยไม่ได้ได้ทีละ99สูงสุดกดไป99ครั้ง Eden Coin ได้มา700ดูขยะดีกว่าชึบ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 ของดีนี่ไม่มีเลยนะครับมีแต่ของถูกทั้งนั้น <laughs> ไม่แพงเลยอ่ะอีก75กล่องที่เหลือกดไปปึ๋มรอบนี้ล่ะรอบนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับจริงๆดูตรงนี้ก็รู้เลยนะถ้าได้ของใหม่มันจะอยู่ที่ตรงนี้แต่นี้ก็จะเป็นพวกของเก่านะครับเกลือเหมือนกันก็ตีว่าที่เราได้มานี่ค่อนข้างเกลือและช้ำก็เลยทีเดียวนะครับมีได้ใช้ก็ไม่กี่อย่างนะฮะฉะนั้นเราจะดองไม่ดองก็แล้วแต่เราได้เลยนะเผื่อใครอยากรีบใช้ตังค์จัดไปแต่ถือว่าได้ลุ้นอยู่สำหรับหีบพวกนี้ part นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ part หน้าขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ